เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าปกติเนี่ยแฮกคาร์ดิโอกันยังไงบ้างไปดูกันเลย สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับแฮกอีกแล้วนะฮะที่ Buthack EasyFit นะฮะเราพูดถึงการเล่น weight training กันไปเยอะแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงการคาร์ดิโอกันบ้างนะครับ หลายๆคนคงอยากจะรู้เรื่องการคาร์ดิโอกันบ้างว่าโอเค สร้างกล้ามเนื้อไปแล้วเราจะมาลดไขมันกันยังไงนะฮะเดี๋ยววันนี้แฮกจะมาให้ดูก่อนว่าการคาร์ดิโอเป็นหลักของแฮกเนี่ยคืออะไรนะครับผมแล้วก็การคาร์ดิโอมีกี่แบบเหมาะกับใครยังไงบ้างนะฮะก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย การคาร์ดิโอหลักของแฮกอะจริงๆอะคือการเล่นบาสนะครับ เพราะแฮกเป็นคนที่ไม่ชอบนั่งปั่นจักรยานหรือเดินลู่วิ่งนะครับ แฮกจะชอบทำ activity ที่เป็นกีฬาที่แฮกชอบมากกว่า ก็คือบาสเนี่ยจะเป็น ระแวงสัตว์ ก็อันนี้จะเป็นคาร์ดิโออย่างแรกที่แฮกทำนะฮะ การคาร์ดิโอเนี่ยจริงๆมันจะแบ่งอยู่ประมาณ 3 ช่วงมั้งถ้าแฮกจำไม่ผิดนะฮะ ซึ่งไอเนี้ยมันจะแบ่งตามอัตราเฮิร์ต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 มันเจ็บ heart rate นะฮะ พูดง่ายๆแล้วกันแฮกจะไม่ลงลึกมาก ก็คือจะแบ่งเป็น 3 ช่วง คือช่วงเบากลางหนักอย่างนี้เลย ช่วงเบาๆก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าไปเดินจ็อกกิ้งหรือเราใช้ชีวิตประจำวันแบบนี้นะครับ แบบว่าที่ไม่ต้องทำอะไรที่มันเหนื่อยมาก หัวใจไม่ได้เต้นหนักมาก ช่วงเนี้ยจะเผาผลาญแคลอรี่ได้ค่อนข้างน้อย แต่มีคุณภาพ มีคุณภาพคือยังไง ก็คือเวลาที่เราเผาผลาญน้อยๆ อย่างเงี้ยเราไม่ได้ทำอะไรที่มันหนักเนี่ย เราจะใช้พลังงานจากไขมันเป็นหลัก ซึ่งตัวนี้จะเป็นช่วยทำให้เรารักษากล้ามเนื้อไว้ได้ดี แล้วใช้ไขมันเยอะ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราเริ่มวิ่ง พอเราเริ่มวิ่งแล้วไม่ได้วิ่งเร็วมาก วิ่งแบบจ็อกกิ้งอ่ะวิ่งประมาณนี้ปึ๊บไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยจะเริ่มเป็นโซน 2 แล้ว โซนเนี้ยลองคิดง่ายๆว่าเราจะเริ่มดึงพลังงานจากกล้ามเนื้อมาใช้แล้ว เราจะเริ่มดึงพลังงานจากกล้ามเนื้อมาครึ่งหนึ่งไขมันครึ่งหนึ่งประมาณนี้ครับ จะเริ่มแบบแชร์ๆกันแล้วอาจจะสูญเสียกล้ามเนื้อได้บ้าง แต่ว่าไม่มากได้นิดหน่อยอะไรอย่างนี้เผาผลาญไขมันได้มากขึ้นนะครับ แต่ก็เผาผลาญกล้ามเนื้อไปด้วย แต่ว่าถ้าเป็นโซนที่ 3 ก็คือ เป็นการวิ่งแบบเต็ม speed เลยถ้าเปรียบเทียบเป็นการวิ่งนะโซนแรกก็คือการวิ่งแบบว่าแทบเรียกว่าเดินเร็วก็ได้ เรียกว่าเดินเร็วเลย อันที่ 2 ก็คือวิ่งแบบกลางๆ ธรรมดาจ็อกกิ้งชิลๆชมนกชมไม้หวานเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ถ้าเป็นแบบที่3เนี่ยคือ ถ้าเป็นแบบที่3เนี่ยเรียกว่าเป็นการแข่งวิ่งเลย อารมณ์ประมาณแบบว่า100 เมตร ใครถึงก่อนชนะอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งแบบที่3เนี่ยถามว่าเผาผลาญแคลอรี่ได้เยอะไหมเผาผลาญแคลอรี่ได้เยอะมาก ได้เยอะที่สุดใน 3 อย่างนี้เลย แต่ว่าก็ดึงไขมันออกมาใช้ได้น้อยที่สุดเช่นกันนะครับ เพราะว่าจะดึงพลังงานจากกล้ามเนื้อมาเยอะที่สุด ซึ่งทำให้เราสูญเสียกล้ามเนื้อออกไปได้เยอะมาก ซึ่งสำหรับคนที่เล่นฟิตเนสตรงว่าเราก็อยากจะรักษากล้ามเนื้อของเราเอาไว้นะฮะ ก็จะเป็นทางเลือกที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่สำหรับแฮกนะ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราอยากจะผอมเร็ว โดยที่แบบว่าโอเคกล้ามไม่ต้องเยอะมากก็ได้ ทางนี้อาจจะเป็นทางที่ work ที่สุด เพราะว่ามันผอมเร็วจริงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะรักษากล้ามเนื้อเอาไว้เนี่ย ทางแรกแฮกว่ามันเป็นทางที่ work ที่สุดแฮกจะเลือกใช้แต่ทางแรกเป็นหลักเลยก็ว่าได้ แต่ว่าการเล่นบาสก็คงไม่มีเป็นจ็อกกิ้งไปตลอดหรอกฮะ มันก็ต้องสลับกันไปนะฮะ ว่าเราเล่นบาสแบบนี้มันต้องมีการคาร์ดิโอ เรียกได้ว่ามันมีการคาร์ดิโอทั้ง 3 ช่วงเลย แล้วที่แฮกรักษากล้ามเนื้อไว้ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดกันอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวไปดูกันตอนที่แฮกเล่นนิดๆหน่อยๆแล้วกัน อย่างเงี้ยนี่จะเป็นกรณีที่ไม่ว่าจะทำที่อะไรก็ cardio โซน 3 ตลอด ครับที่แฮกจะมาพูดเนี่ยก็คือว่าทำไมน้องๆเนี่ยเล่นบาสเหมือนแฮกทุกวันนะครับทำไมหุ่นถึงยังไม่มีกล้ามทำไมหุ่นถึงว่ายังไม่ firm นะครับจริงๆเนี่ยเรื่องนี้เราต้องไปพูดกันถึงเรื่องของการกินด้วยนะครับเพราะว่าการ cardio แบบเล่นบาสเนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นการ cardio แบบเขาเรียกว่ามันเป็นการออกกำลังกายแบบ HIIT ด้วยนะฮะเรียกได้ว่ามันเป็นการออกกำลังกายแบบหนักหน่วงมากๆในระยะสั้นนะครับแล้วก็มีการพักในระยะสั้นแบบซ้ำไปซ้ำมาทำไมหุ่นแต่ละคนถึงยังไม่นี่กล้ามเนื้อไว้ได้คือการรักษากล้ามเนื้อไว้ได้เนี่ยอย่างที่เคยพูดไปนะครับมันคือการกินอาหารครับมันต้องมีการกินโปรตีนที่สูงถ้าเกิดสมมุติได้ดูคลิปเก่าๆที่แฮกเคยพูดไปคือแฮกจะบอกไว้ว่าแฮกกินโปรตีนคูณ2แล้วของแฮกเนี่ยมันมากกว่า2ด้วยที่แฮกบอกแฮกหนัก66เนี่ยคูณ2ไปมันเท่ากับเท่าไหร่อ่ะคืออย่างน้อย130ว่าอย่างนี้ดีกว่าแต่แฮกกินอย่างน้อย140ถึง145ด้วยซ้ำทำไมเพราะว่าการเล่นบาสเนี่ยแล้วมันเป็นการ cardio ช่วงบนสุดเลยช่วงที่3เลยซึ่งมันมีการดึงพลังงานจากกล้ามเนื้อเราไปเยอะแฮกถึงเอาโปรตีนเนี่ยเข้าไปซ่อมแซมส่วนนี้เอาไว้นะครับหรือว่าจะเป็นวิธีการที่กินแป้งก่อนที่จะ cardio เนี่ยก็ช่วยได้เหมือนกันหลักๆก็เนี่ยแหละครับคือการกินโปรตีนให้สูงเพื่อที่จะรักษากล้ามเนื้อเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปพูดถึงการกิน carb เพิ่มเติมนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวแฮกจะสรุปให้ฟังกันง่ายๆอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือสรุปเนี่ยการ cardio เนี่ยแฮกไปลอง search มานะฮะถ้าเกิดแบ่งตาม heart rate อะไรเนี่ยรู้สึกมันจะแบ่งออกมาถึง5โซนเลยนะฮะแต่ว่าเราคนธรรมดาอย่างเงี้ยรู้แค่3โซนเนี่ยเหลือๆแล้วคิดไว้ก็เพราะว่าเบากลางหนักเบาคือโซนแรกกลางโซน2หนักคือโซน3นะครับถ้าเกิดสมมติให้เปรียบง่ายๆนะครับเป็นการเดินลู่วิ่งหรือว่าการปั่นจักรยานอะไรอย่างนี้แบบเบาเนี่ยสมมติ1ชั่วโมงนะครับคร่าวๆ1ชั่วโมงเราได้250แคลดึงพลังงานจากไขมันมา 80% ใช้กล้ามเนื้อแค่ 20% โซนนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีเวลามีระยะเวลาในการ cardio แล้วก็อยากรักษากล้ามเนื้อไว้มากๆนะครับโซนที่2 1ชั่วโมงเหมือนกันอาจจะได้500แคลเพิ่มมาอีกเท่าหนึ่งเลยได้แคลอรี่ที่เยอะกว่าเผาผลาญแคลอรี่ได้เยอะกว่านะครับแต่ว่าอาจจะใช้พลังงานจากไขมันแค่ 50% และใช้พลังงานจากกล้ามเนื้อ 50% ก็จะใช้ไขมันได้น้อยลงแต่ว่าเผาผลาญแคลอรี่ได้มากขึ้นนะครับเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาแค่แบบมีเวลาไม่มากอาจจะแบบมีเวลาแต่ไม่ได้มีเวลาเยอะก็จะเหมาะกับการ cardio แบบโซน2นะครับแล้วถ้าเป็นโซน3 1ชั่วโมงนี่อาจจะได้แคลอรี่เพิ่มเป็น750แคลเลยก็ได้ได้แคลอรี่เยอะมากนะ1ชั่วโมงได้750แคลเลยแต่ว่าอาจจะใช้พลังงานจากไขมันแค่ 30-40% แล้วใช้พลังงานจากกล้ามเนื้อเนี่ย 60-70% เลยนะฮะก็จะเป็นการสูญเสียกล้ามเนื้อที่มากขึ้นแต่แลกมากับแคลอรี่ที่มากขึ้นนะครับเห็นไหมว่าการคาร์ดิโอแต่ละอย่างเนี่ยจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันและก็มีความเหมาะสมตามแต่ละบุคคลด้วยบางคนเวลาเยอะบางคนเวลาน้อยบางคนอยากกล้ามใหญ่แต่ว่าไขมันน้อยอยากจะ lean มากๆบางคนฉันไม่ได้อยากกล้ามใหญ่ฉันแค่อยากจะผอมลงขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเลยนะครับโดยที่ตีไปง่ายๆนะครับตามที่แฮกจำได้นะก็คือจะเผาผลาญไขมัน1กิโลเนี่ยเราต้องเผาผลาญให้ได้ 7,700 แคลอรี่นะครับผมอันเนี้ยมันก็จะเป็นการสะสมที่เขาชอบบอกกันว่า1อาทิตย์คุณคาร์ดิโอไปกี่นาทีก็ลองปรับตามแต่ละบุคคลและเวลาดูนะครับออกแบบโปรแกรมการคาร์ดิโอของตัวเองกันดูนะครับส่วนตัวแฮกเป็นคนที่อยากมีกล้ามและอยากรักษากล้ามเนื้อเอาไว้เพราะมันหายค่อนข้างง่ายนะครับก็เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติไม่มีการเล่นบาสเลยตัดการเล่นบาสออกไปเลยนะครับแฮกจะคาร์ดิโอแค่โซนแรกเท่านั้นเลยเอาจริงๆก็อาจจะไม่ใช่เพราะอยากรักษากล้ามเนื้อและใช้ไขมันเยอะอย่างเดียวแต่เป็นเพราะอะไรรู้ไหม เพราะขี้เกียจ ครับแฮกขี้เกียจครับแฮกเบื่อแฮกก็จะนั่งปั่นจักรยานช้าๆเรื่อยๆเล่นเกมไปด้วยเล่น ROV ไปด้วยดูซีรีส์ไปด้วยดู YouTube ไปด้วยหรือว่าวางแผนการใช้ชีวิตวางแผนอะไรเงี้ยนั่งจดคุยในโน้ตอะไรแบบนี้ไปชิลๆเรื่อยๆช้าๆนะครับแต่ถ้าวันไหนที่มันไม่มีเวลาจริงๆหรืออีกอาทิตย์หนึ่งต้องใช้หุ่นแล้วโชว์หุ่นแล้วต้องถ่ายแบบแล้วอย่างเงี้ยอาจจะเริ่มมาเป็นโซน2แล้วนะครับถ้าเป็นโซน3สำหรับลู่วิ่งหรือการปั่นจักรยานสำหรับแฮกไม่มีแน่นอนแฮกอาจจะไปต่อยมวยอะไรอย่างเงี้ยแทนฟังแล้วไม่เข้าใจหรือมีปัญหาอะไรตรงไหนก็ลองคอมเมนต์บอกแฮกได้นะครับเดี๋ยวจะเข้ามาตอบให้แล้วอยากเห็นคอนเทนต์อะไรหรืออยากรู้เรื่องไหนก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้นะครับเดี๋ยวแฮกจะมาทำคลิปตอบให้ครับทุกคนวันนี้ก็ฝากกด love ฝากกดไลค์กด Subscribe กด Follow เพิ่มเติมคือกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมฮะก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันที่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย